พรรคเพื่อไทยไม่ชอบแน่นอนฮะ เพราะแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้
แต่ใครจะมาลาออกมันเป็นปัญหาสสฝ่ายบริหารอยู่ต่อไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาเกี่ยว นะครับมันเป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎร ใครจะย้ายพรรคการเมืองนะครับก็ย้ายไปนะครับใครจะย้ายพรรคการเมืองก็ย้ายนะครับใครจะเปลี่ยนพรรคการเมืองก็เปลี่ยน ก่อน90วัน แค่นั้นเอง นะครับนี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองนะหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูว่าเอาไปปรับใช้ได้หรือไม่นะครับเพราะหลักของมันเป็นปัญหาของ สภาผู้แทนราษฎรแต่ไม่ได้เป็นปัญหาของรัฐบาลรัฐบาลแค่แม่นยำยุทธศาสตร์เดินเกมตามนี้รับรองรอดพ้นครบวาระที่สำคัญมีโอกาสจะชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปค่อนข้างจะสูงถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมาก นะครับรัฐบาลจะยุบสภาแน่นอนก่อนครบวาระ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอคือประเด็นที่ว่าไม่ยุบสภาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
เรามาตกลงกันดีกว่าเลือกตั้งมันเมื่อไหร่ดีเอาเลือกตั้ง ไม่ต้องมานั่งรอเอเปกหรอก
ครับ
นะครับ
นี่มี
ไปไม่ถึงตรงนั้น ไปไม่ถึงเอเปกหรอกครับ
ครับ สรุปไปไม่ถึงเลยครับพี่โทนี่
ไม่ถึงจะเอาอะไรมาถึงอ่ะ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้เขามีเจตนาอย่างไรบ้างซึ่งผมจะอ่านให้พี่น้องฟังสั้นๆนะฮะ ในหน้า135ในหน้า135นะฮะ เขาพูดถึงเรื่องสภาผู้แทนราษฎรเขียนไว้ชัดเจนฮะ พูดไว้ชัดเจนว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 มีความมุ่งหมาย เพื่อแก้ไขสภาพปัญหาทางการเมืองในระยะที่ผ่านมา ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มิได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนของประชาชน แต่ หากแต่เป็นตัวแทนของพรรคการเมืองหรือเจ้าของพรรคการเมือง นอกจากนั้น ยังมีลักษณะ เป็นการให้ความสำคัญแก่รูปแบบและวิธีการยิ่งกว่าหลักการพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตย จึงได้ปรับระบบการเลือกตั้ง ให้มีความเหมาะสมกับบริบททางการเมืองของประเทศไทยโดย กำหนดหลักการเลือกตั้งใหม่ ที่มุ่งเน้นให้คะแนนเสียงของผู้ลงคะแนนเสียงทุกคนมีความหมายมากที่สุดเห็นไหมครับพี่น้อง นี่คือความมุ่งหมายหรือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ที่เขาเขียนว่าชัดเจนขณะนี้ เจตนารมณ์หรือความมุ่งหมายนี้ยังอยู่นะฮะ แต่เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญมีการแก้ไขพี่น้อง คือสสมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจากบัตรใบเดียวไปสู่บัตร2ใบซึ่งผมถือว่ามันผ่านไปแล้วเราไม่มาแตะ แต่ขณะนี้ กำลังมีการถกเถียง หลังจากมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นบัตร2ใบ กำลังมีการถกเถียงว่า จะ ดำรงไว้ซึ่งตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญไหม นั่นคือทุกคะแนนเสียงต้องมีความหมายคะแนนเสียงคนแพ้ต้องไม่ตกน้ำเราต้องคำนึงถึงเสียงข้างน้อยด้วย และกำลังมีการถกเถียงว่าจะเอาคะแนนปาร์ตี้ลิสต์หรือคะแนนบัญชีรายชื่อหารด้วย100หรือหารด้วย500ผมต้องให้พี่น้องเข้าใจตรงนี้แค่นั้นเอง ว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์หาร100กับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์หาร500เพราะขณะนี้มันเป็นระบบบัตร2ใบอยู่แล้ว แต่มันจะมีผลกระทบต่างๆตามมาเยอะมาก ถ้าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์หาร100หมายถึงอะไร พี่น้องนึกภาพนะครับสสเขตมีอยู่แล้วเราแยกเขตไปแล้ว ต่อไปนี้ใครได้สสเขตแข่งขันกันไปใครชนะ100แต้ม200แต้มก็คุณก็ชนะไป ถ้าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์หาร100เขาถือว่ารัฐธรรมนูญมาตรา91แก้ไขแล้วต้องการให้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์หาร100มีสสปาร์ตี้ลิสต์100ก็เท่ากับว่า พรรคใหญ่ใช้เงินเยอะซื้อเสียงเยอะนอกจากได้สสเขตแล้ว ก็จะได้สสปาร์ตี้ลิสต์ตามมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นมาในอดีตฮะ มันเกิดเผด็จการรัฐสภาฮะพี่น้องจำได้ไหมครับเผด็จการรัฐสภามีการรัฐประหารปี49และมีการรัฐประหารในปี57ผมสังเกตดูบางคนบอกว่าทำไมคุณไม่แก้ด้วย หลักของกฎหมายใช้กระบวนการต่างๆในการแก้ไขทำไมจะต้องมีการรัฐประหารพี่น้องครับในความเป็นจริงอ่ะ ถ้าเราไปเจอคนข่มขืนลูกหลานเราเนี่ยคุณจะมัววิ่งไปแจ้งความตำรวจเหรอ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เอาไม้ไล่ทุบไล่ตีแล้วไม่ปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น วันนี้บ้านเมืองเวลาเกิดเผด็จการ รัฐสภา ใช้กฎหมายไม่ชอบออกอำนาจไม่ชอบออกกฎหมายร่างผิดยามดึกดื่นนะประชาชนเขาไม่มีอารมณ์หรอกที่จะไปมัวไปรอตามขั้นตอนเพราะพวกคุณคุมอำนาจทุกอย่าง ดังนั้น การแก้รัฐธรรมนูญรอบนี้ที่หารร้อยมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ในแบบ อดีตที่ผ่านมาก็คือพรรคที่มีเงินเยอะแล้วกันนะที่ใช้เงินซื้อเสียงได้เยอะก็จะได้ทั้งสสเขตและได้ทั้งสสปาร์ตี้ลิสต์อันนี้คือเขาเรียกว่าระบบหารร้อยครับ ดังนั้นในระบบหารด้วยร้อย ในมาตรา 91 ที่เขาอ้างอิงเขียนไว้จริงว่าหารด้วยร้อย แต่สิ่งที่ข้อกังวลก็คือจะนำไปสู่เผด็จการรัฐสภา พรรคที่มีเงินเยอะก็ใช้เงินซื้อเสียงเยอะมากเพราะสามารถยึดครองประเทศได้ และ สิ่งที่น่าต้องระมัดระวังคือ วันนี้พรรคการเมืองบางพรรคนี่ประกาศชัดเจนจะแลนสไลด์ฮะ ถ้าเขาหารด้วย100เนี่ยเขาจะเอาพ่อกลับบ้าน เขาหวังว่าจะเกิดแลนสไลด์ ถ้าหารด้วย100เนี่ยเขามีโอกาสได้จริงๆอันนี้คืออันที่หนึ่งนะหารด้วย100ในส่วนอันที่สองก็คือการหารด้วย500พี่น้องนึกภาพช้าๆตามผมนะครับสสเขตก็เลิกกันไปปาร์ตี้ลิสต์มี100เอาคะแนนปาร์ตี้ลิสต์มาทั้งหมดมาหารด้วย500เขาเรียกว่าหาร500เพื่อคำนวณสสพึงมี เพราะสภามีสสอยู่500คนคะแนนปาร์ตี้ลิสต์คือคะแนนพรรค ด้วยหลักการต้องการสะท้อนให้เห็นว่า ประชาชนต้องการให้พรรคนี้มีสสพึงมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ผมสมมติว่าพรรคกได้คะแนนพรรคมาประมาณ 10% สสพึงมีของพรรคกก็ต้องมี เพราะเทียบหาร500ก็ต้องมี50คน ถ้าคุณได้สสเขตชนะ40คนคุณได้ปาร์ตี้ลิสต์10คน ถ้าสมมติว่าพรรคขอ ได้ 10% เหมือนกันสสพึงมีนะฮะเพราะสสพึงมีประชาชนเลือกพรรคเท่ากับประชาชนสะท้อนเจตนารมณ์ว่าต้องการให้พรรคนี้มีสสในสภาทั้งหมดกี่คน ถ้าสสพึงมีของพรรคนี้ มีได้สมมุติว่า ได้ 10% เหมือนกัน มีสสพึงมี50คน แต่บังเอิญพรรคนี้ได้สสเขตมา70คนเท่ากับพรรคนี้จะไม่ได้สสปาร์ตี้ลิสต์สักคนหนึ่ง นั่นหมายความว่าในระบบสสพึงมีเนี่ยฝ่ายที่คัดค้านที่เขาแปรยติไว้ว่าจะต้องหาร500เพื่อให้มีสสพึงมีนั้นน่ะเขาอ้างอิงรัฐธรรมนูญโดยเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญซึ่งภาษาสมัยใหม่เขาใช้ว่าจุดความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญ ซึ่งมันมีความลึกซึ้งมากกว่าเจตนารมณ์ และอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา 93 อ้างรัฐธรรมนูญมาตรา 94 เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 93 รัฐธรรมนูญมาตรา 94 ได้พูดถึงสสพึงมีและเจตนารมณ์ไว้ชัดเจน และผมบอกพี่น้องเป็นความรู้นะครับ พรรคเพื่อไทยไม่ชอบแน่นอนฮะ เพราะแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ปาร์ตี้ลิสต์เขาต้องไม่ได้เพราะที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วนี่เวลาเขาได้สสเขตเยอะสสพึงมีเขาอาจจะได้จำนวนหนึ่งโอกาสที่ได้ปาร์ตี้ลิสต์ยาก สูตรนี้จะทำให้พรรคเพื่อไทยมีโอกาสที่ต้องแตก ผมยืนยันนะสูตรนี้สูตรหาร500พรรคเพื่อไทยที่ออกมาเต็มที่ไปไม่ได้ไปไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญก็ไอหาร100ก็ขัดรัฐธรรมนูญหาร500ก็ขัดรัฐธรรมนูญแต่ขัดคนละมาตรา หาร100ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา93 94และขัดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ แต่หาร500สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญสอดคล้องมาตรา93 94แต่ขัดกับมาตรา91แต่เรากลับมานะว่า ทำไมพรรคเพื่อไทยไม่ชอบหาร500เพราะโอกาสที่ปาร์ตี้ลิสต์ของเพื่อไทยจะไม่ได้สสมีความเป็นไปได้สูง
ในเชิงปรากฏการณ์มีนักวิเคราะห์นะครับมีนักข่าวนะครับมีหมอดู นะครับมีฝ่ายค้านฝั่งทักษิณก็มีการวิเคราะห์นะครับว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะทำการยุบสภาแน่นอนหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจหลังการประชุมโอเปก ก่อนหน้านี้ทักษิณก็บอกว่านะประยุทธ์อยู่ไม่รอดหรอกโอเปกอ่ะเจ๊งแน่นอนนะเจ๊งก่อนโอเปกอยู่ไม่ครบวาระหรอกนะยังไงก็เจ๊งก่อน นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือฝ่ายค้านก็บอกว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้จะลากยาวๆ5 ชั่วโมง 5 วัน นะครับแล้วก็ จะว่าง่ายฝ่ายรัฐบาลก็เล่นงานหนักบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ฝ่ายค้านกำลังทำอยู่ตอนนี้ นะครับเพื่อต้องการมาด่ารัฐบาลหาเสียงก่อนการเลือกตั้ง นะครับควรจะมีเหตุมีผล นะครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ประเด็นนี้ผมจะมาย้ำอีกรอบหนึ่งตกลงทำยังไงให้รัฐบาลอยู่ครบวาระไม่ยุบสภาจะเกิดอะไรขึ้นและถ้าไม่ยุบสภารัฐบาลจะเป็นอย่างไร ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมเรียนหุ้นส่วนก่อนนะฮะที่เขาวิเคราะห์กันเนี่ยนักข่าวนักวิเคราะห์กันเนี่ยเขาวิเคราะห์กันเขาประเมินว่า นะครับรัฐบาลจะต้องยุบก่อนเพราะต้องให้เวลา หลังจากการอภิปรายต้องให้อภิปรายไม่ไว้วางใจต้องให้เวลากับสสย้ายพรรคอย่างน้อย90วันนะครับเพื่ออะไร เพื่อที่จะไปสังกัดพรรคการเมืองอื่นนะนักวิเคราะห์นักข่าวก็ประเมินว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะออกจาก พรรคเพื่อไทยถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม นะครับ มีการกำหนดในพรบเลือกตั้ง เรื่องของบัตรเลือกตั้ง2ใบแล้วใช้สัดส่วน1ต่อ500คนจะแตกออกจากพรรคเพื่อไทยจำนวนมากนี่คือมุมมองอีกมุมหนึ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่เพื่อไทยก็ไม่ยอมนะบอกจะเอา100แหละถ้าเอา100ฉันได้เปรียบแต่เอา500ฉันเสียเปรียบ นะครับเพราะคะแนนจะไปกระจุกที่พรรคใหญ่เป็นสำคัญ นั่นก็คงไม่ใช่เป็นสาระแต่สาระที่สำคัญคือ ประเด็นทำยังไง นะครับที่จะทำให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ครบวาระ นะครับมันยิงไม่ยากหรอกนะฮะหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จก็ปรับคำตรี นะครับตามดวงเมือง จำเป็นจะต้องมีการปรับคำตรีไหมหลังจากที่มันวันที่7กรกฎาคมมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนจะเปลี่ยนแปลงปรับคำตรีหรือเปลี่ยนแปลงปรับรัฐบาลเปลี่ยนรัฐบาลก็ ผมแนะนำว่าใช้วิธีการปรับคำตรีหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งตัวไหนไม่ดีก็เปลี่ยนไปแค่นั้นนะ2ตัวอย่างน้อยที่ต้องเปลี่ยน นะครับก็คือ2ตัวที่ว่าง นะฮะที่ว่าง2ตำแหน่งที่คงค้างก็เอาธรรมนัสเข้ามาเอาชาติตะปูนเข้ามาที่เหลือก็พรรคใหญ่ก็ปรับกันแล้วก็เข้าสู่การเลือกตั้งส่วนเข้าสู่การเลือกตั้งยังไงเดี๋ยวสู้ยังไงว่ากันไป นะครับเดี๋ยวมาว่ากันทีละช็อตเอาช็อตนี้ก่อนนะครับเดินช็อตนี้ก่อนเกมไม่ยากหรอกตอนนี้มันไม่ได้วุ่นวายสังเกตผมไม่ค่อยโพสต์เรื่องการเมืองเลยมากเพราะเกมไม่ยากเกมตอนนี้มันง่ายๆนะครับแล้วจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะ นะครับและอีก90วันนะ จะทำยังไงมันมีกรอบ90วันจะต้องทำยังไงต่อไปก็มี2แนวทางนะครับ1แก้กฎหมายนะครับให้ย้ายพรรคไปไหนก็ได้ นะฮะก่อน90วันเพราะกฎหมายมันยังไม่เสร็จนี่ นะฮะเรื่องของคุณสมบัติพรบเลือกตั้งมันยังไม่เสร็จก็ทำให้จะแก้กฎหมายก็ได้ถ้าอยากจะให้ย้ายหรือ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยนี่ง่ายๆเลย คือการย้ายพรรคเนี่ยประการที่2เนี่ย มันเป็นปัญหาของสสมันไม่ใช่เป็นปัญหาของรัฐบาลถูกไหมต้องจับหลักกันนะ มันเป็นปัญหาของสสมันไม่ใช่เป็นปัญหาของรัฐบาล นั่นหมายความว่าสสคนไหนอยากจะย้ายพรรคการเมืองก็ให้ลาออกเลยก็ดูแลเข้าไป ลาออกมาเลยจะย้ายพรรคนะใครจะออกก็ออกไปเลยนะฮะรัฐบาลก็อยู่ต่อสสไม่ครบแต่รัฐบาลอยู่ครบรัฐบาลจะไปยุ่งอะไรด้วยตุลาการบริหารนิติบัญญัติแยกออกจากกัน นะครับว่าง่ายๆใครจะลาออกก็วัดใจลาออกจะมาอยู่พรรคฉันเนี่ยลาออกเลย3 เดือน3 เดือนครึ่งเพราะต้องสังเกตต้องสังกัดพรรค30 วันเอา3 เดือนครึ่งหรือ4 เดือน คุณลาออกมาแล้วก็ดูแลเข้าไป นะครับก็วัดใจไอ้พวกนั้นมาแน่นะฮะไอ้ประเภทไม่ลาออกเดี๋ยวก่อนใกล้ๆค่อยมาตัดสินใจดูอีกทีจะมาดูแค่นั้นแค่นี้ พรรคการเมืองจะเสียเปรียบ พรรคการเมืองจะเสียเปรียบผมแนะนำในประเด็นที่2นะครับไม่ต้องไปแก้กฎหมายมุ่งไปเลย เดินไปอาจจะครบวาระ นะครับครบวาระเสร็จก็ต่อ45 วันแต่ใครจะมาลาออกมันเป็นปัญหาสสฝ่ายบริหารอยู่ต่อไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปเกี่ยว นะครับมันเป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎร ใครจะย้ายพรรคการเมืองนะครับก็ย้ายไปนะครับใครจะย้ายพรรคการเมืองก็ย้ายนะครับใครจะเปลี่ยนพรรคการเมืองก็เปลี่ยน ก่อน90 วัน แค่นั้นเอง นะครับนี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองนะหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูว่าเอาไปปรับใช้ได้หรือไม่นะครับเพราะหลักของมันเป็นปัญหาของ สภาผู้แทนราษฎรแต่ไม่ได้เป็นปัญหาของรัฐบาลรัฐบาลแค่แม่นยำยุทธศาสตร์เดินเกมตามนี้รับรองรอดพ้นครบวาระที่สำคัญมีโอกาสจะชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปค่อนข้างจะสูงถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาขอบคุณครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะ จานชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจชาติเขา แต่ก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าชาติเฮาปั้นห้องชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันต้มไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงถ้าทองไตรรงค์เด่นไกลชาติเจือเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้าน เมืองนอง อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นก็ใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย หักสไว้ให้มันคงเทิดธงไตรรงค์คือเด่นไกล ชาติเชื้อเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน